เพื่อนๆค่ะวันนี้เราได้งาขี้ม้อนมาจากคุณแม่สามีส่งมาให้นะคะ วันนี้เราจะตำงาขี้ม้อนค่ะเพื่อนๆค่ะคลุกกับข้าวเหนียวร้อนๆของเรา โอ้เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะเราจะตำงาขี้ม้อนให้ละเอียดนะ เราใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาคลุกกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคลุกกับงาขี้ม้อนที่เราตำให้ละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะโรยไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าคนชอบหวานก็ใส่เยอะแต่เราไม่ชอบหวาน เราชอบเค็มๆมันๆแล้วก็หวานนิดนึง หอมมากค่ะ เพื่อนได้งามาต้องรีบทานนะคะ เพราะว่างาขี้ม้อนน้องเขาจะมีน้ำมันเนาะ เขาจะแบบเหมือนกับว่ามีน้ำมันนะคะ แล้วก็จะเหม็นเหินเก็บไว้นานแล้วก็จะเปลี่ยนสีไม่อร่อยนะคะ โอเค ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ เวลาเราทานมันทานง่ายนะ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ทุกคนค่ะน่าทานจังเลยค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะ ข้าวคลุกงาขี้ม้อนของเราค่ะเพื่อนค่ะ